สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณภาพชีวิตดีที่สุด คนรวยที่สุด แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุด
Growing up is just a trap. Don't it seem like a drag? Like putting all of your joy in a big brown bag. I won't listen to any of that jab. No, I'll never grow up. I'll never grow up. Growing up is just a big fat trap. I take pride in never working a day. Can't see the use of it.
ตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน เพราะว่านี่เป็น vlog การไปต่างประเทศครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะคะ สอง ปีที่แบบไม่ได้เดินทางเลยนะ แต่ว่า vlog นี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ไม่ใช่วันแรกของทริปค่ะ อันนี้จริงๆผ่านมาครึ่งทริปแล้วนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยเรามีไปเบลเยียมมาแล้วนะคะ vlog ของฝั่งนั้นก็จะเป็นแนวแบบประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นะ มีความรู้แน่นๆ แล้วก็จะมีได้ไปสตราสบูร์กคอมานะคะ อันนั้นก็จะเป็นแบบเมืองน่ารักเทพนิยายนะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกัน ที่อยากลง vlog นี้ก่อนเพราะว่าเราจะมาเข้าดาวที่สวิตเซอร์แลนด์นี่เราอยู่ที่ลูเซิร์นนะคะ ซึ่งที่พักเราอยู่ห่างจาก station แค่แบบ สองร้อยแปดสิบ เมตรอะคือแบบใกล้มากสะดวกมาก แล้วคือเฟิร์นประทับใจตั้งแต่แบบมาถึงสวิตครั้งแรกอะถนนดีมาก ไม่มีทางสะดุดหกล้มแน่นอน คนซุ่มซ่ามอย่างเฟิร์นก็จะไม่มีทางล้มที่สวิตคนที่เนี่ย nice จนแบบไม่น่าเชื่อ ตอนที่อยู่ station ใช่ไหมเฟิร์นกำลังจะเปิด map กลับไปที่พัก แล้วยังไม่ทันทำหน้าแบบงงหรือหลงอะไรนะ คือกด map ยังไม่ทันเสร็จอะคนก็เดินเข้ามาชาร์จแล้วแบบเฮ้ยมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า ชื่อที่พักอะไร เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเดินอย่างนั้นอย่างนี้นะ นั่นแหละค่ะ ไหนๆเรามาถึงลูเซิร์นใช่ไหมวันนี้เป็นวันแรกที่มาถึงเราก็จะไม่ได้ขึ้นเขาอะไร แต่ว่าเราก็จะเดินเล่นในเมืองกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวในเมืองลูเซิร์นกันดีกว่า เราถึงที่แรกที่อยากจะพาทุกคนมาแล้วนะคะก็คือ Chapel Bridge นะคะ อันนี้เป็นสะพานที่ถ้าใครมาลูเซิร์นนะก็จะต้องมาที่นี่ เพราะมันเป็นเหมือนแบบมันเป็น landmark ของที่ลูเซิร์นนะคะ ซึ่งเดินทางมาง่ายมาก สถานีเนี่ยอยู่ตรงนี้เดินมาแค่ นี่ก็จะถึงแล้ว Chapel Bridge นะคะเรารู้ไหมคะว่าสะพานเนี้ยที่เขาเป็น landmark เพราะว่ามันเป็นสะพานที่เก่าแก่มากๆ รู้ไหมอายุเขาเท่าไหร่ เขาสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งสามสามสาม กี่ปีละ
โหเก่ามากอ่ะ
นับสิ
แปดร้อยเจ็ดร้อย
แปดร้อย เจ็ดแปดร้อยปีเลยเหรอ
เจ็ดร้อยปี
โอ้อยู่มานานมาก
มันไม่พังเหรอ
เคยพังค่ะ เคยถูกไฟไหม้ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนสะพานนะคะ วิวข้างทางคือดีมาก ดูดิ โห สวย อีกหนึ่งความพิเศษของสะพานนี้คืออะไร สังเกตอะไรบ้างไหม
มีภาพวาดข้างบนอ่ะ
เฮ้ย เราเป็นคนช่างสังเกตนี่
สวยดี
ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ป่ะคะ ซึ่งมันจะเป็นภาพวาด เขาจะบอกถึงประวัติศาสตร์ เหตุการณ์สำคัญของสวิต แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับศาสนาด้วย
อ๋อ อืม
Oh, baby, don't cry. Don't cry. 'Cause there's always
เดินมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับป้อมปราการ ป้อมตรงนี้นะเขามีไว้เก็บสมบัติ แล้วก็เป็นคุกด้วยเอาไว้ขังแล้วเมื่อกี้เฟิร์นก็เดินดูรูปหลายๆ
อ๋อ
อันมันคือแบบฆ่ากัน ตัดคอฆ่ากัน แล้วก็ฆ่ากันทำไมมันโหดมากเลยอะ
เนี่ยอย่างอันเนี้ย
Oh, if I could fly. Ooh,
นี่เป็น อีพี
I would.
แรกที่ทุกคนจะได้ดูใช่ไหม ทุกคนเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนะคะ เฟิร์นคนที่ชอบโบสถ์มาก ทริปเนี้ยครึ่งทริปที่ผ่านมาเฟิร์นไปโบสถ์ทุกวันของทุกเมือง ซึ่งพอมาถึงสวิตเนี่ย สิ่งแรกที่เรา search ก็คือมีโบสถ์ไหม แล้วเราก็เดินมาเจอโบสถ์แต่พอเฟิร์นจะเข้าข้างในปุ๊บ แมสหาย คือแมสใส่กระเป๋าไว้แล้วแบบถอดถ่ายรูปไง เราก็หาย งงว่าอาจจะแบบไปทำตกตอนไหนอะไรไง คือไม่รู้เลย แต่เอาเป็นว่าเฟิร์นเข้าไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้า indoor เนี่ยเขา require ว่าเราจะต้องใส่แมสนะคะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นเลยส่งตัวแทนเข้าไปแล้วค่ะ <laughs> ก็คือพี่บอมนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวรอพี่บอมออกมาบอกว่าข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่บอมกลับมาแล้วครับ
สวยมากสวยแบบไม่บรรยะบรรยังถ่ายแบบ
ไหนขอดูหน่อย
teaser มาให้ดูว่า มันสวยแค่ไหน
โอ
โอ้โห้
ยสวยมาก
ความอลังการ
I got love, love. I got love, love. I got love, love. I got love.
เดินผ่านมาอีกประมาณ สอง สาม หรือสี่ สะพานนะคะ เจอกับสะพานนี้ค่ะ เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าโอเค หอคอยเนี่ยก็อาจจะใหญ่ไม่เท่าอันแรกนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตรงหน้าจั่วค่ะ หน้าจั่วสามเหลี่ยมข้างบนเนี่ย อันนู่นน่ะ อันแรกน่ะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในสวิตใช่ไหมคะ แต่ว่าในสะพานนี้ค่ะ ก็มีภาพวาดเหมือนกัน แต่ภาพวาดของที่สะพานนี้จะเกี่ยวกับความตายค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า Dance of Death นั่นเองนะคะ
Real. 'Cause I got love, love. I got love, love.
เดินเล่นต่อ จริงๆ คือเราจะเดินกลับไปที่โรงแรมนะ แต่ว่าแบบระหว่างทางที่เราเดินกลับโรงแรมอะเราเจอแต่แบบตึกสวยๆทั้งนั้นเลย คือเราชอบมาก ก็คือว่าเรากำลังเข้าเขตเมืองเก่านะคะ ที่ยุโรปหลายๆประเทศก็จะมีเขตเมืองเก่ากับเมืองใหม่อยู่ รู้ไหมว่าทำไมเขาต้องแยกเมืองเก่ากับเมืองใหม่กันด้วย
เขาอนุรักษ์
เธอรู้ทุกอย่างเลยเหรอ
ในเมืองเก่าอย่างฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะมีงบของเทศบาลตรงกลางอ่ะเพื่อแบบช่วยอนุรักษ์แบบตัวตึกตัวอะไรอ่ะ
ถ้าจะสร้างตึกใหม่หรือว่าอาคารที่สูงเนี่ยเขาไม่อนุญาตในเขตเมืองเก่า
อ๋อเขามีผังเมือง
มันก็เลย ต้องแยกใช่ใช่มันมีผังเมือง
เขามี
ถ้าเกิดจะสร้างอะไรใหม่ๆ ตึกใหม่อาคารสูงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็เลยจะสังเกตได้ว่าเมืองเก่ากับเมืองใหม่ก็จะแยกส่วนกันไปเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวซูริกกัน การที่มี Swiss Pass มันง่ายแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแผนได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจองที่นั่งไว้แล้ว เราจองนู่นนี่นั่นไว้แล้วนะคะ เพราะว่า Swiss Pass เนี่ยเราสามารถที่จะโชว์ คิว อาร์ code ของตัว pass เรานะให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย แล้วเราก็สามารถขึ้นได้หมดทุกอย่างทุกรอบเลยด้วยนะคะ การขึ้นรถไฟอันนี้ก็ง่ายมากโหลดแอป เอส บี บี Mobile นะคะ จากไหนไปไหนรอบแบบนี้ก็บอกเวลาที่ออกมีการต้องเปลี่ยนสถานีหรือเปล่าหรือว่า direct เลยบอกแพลตฟอร์มด้วยก็จะทำให้เราแบบคำนวณอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ถึงซูริกแล้ว อากาศดีมากเลย ชุ่มฉ่ำฝนตกหนักมาก <laughs> ถามว่าทำไมไม่พกร่มมาล่ะ เราพกมาค่ะ แต่ลืมไว้บนรถไฟจ้า ปฏิบัติการหาร้านขายร่มในซูริกได้ร่มแล้ว มันกางได้คนเดียว ถึงแล้วนะคะ Saint Peter's Church นะคะ เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปนะคะ สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่หกอ่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ไม่ได้บรรยายอะไรในโบสถ์เลย เพราะว่าโบสถ์เงียบมาก เงียบแบบหายใจก็น่าจะได้ยินเสียงกันอะเพราะฉะนั้น
เมื่อกี้เฟิร์นตดปะ
เฟิร์นไม่
ได้ยินเสียงเฟิร์นตด
น่าเกลียดเฟิร์นไม่ได้ตด
ชอบตดในโบสถ์นะ
อย่าไปฟัง
มันเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างโบสถ์เนี้ยมันมีความเรียบมากๆนะนิกายของโบสถ์เนี้ยเขาก็น่าจะออกไปทางโปรเตสแตนต์จริงๆคาทอลิกเป็นนิกายที่เก่าแก่ที่สุดโปรเตสแตนต์เนี่ยเกิดมาประมาณปี พันหกร้อย มั้งซึ่งก็มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งของเขาก็จะเรียบง่ายแบบนี้เหมือนสวิสเนี่ยนิกายหลักของเขาคือนิกายโปรเตสแตนต์หอนาฬิกาเนี่ยเออมันมันมันเคยใหญ่ที่สุดในยุโรปจริงสมัยก่อนประมาณปันปีพันสามร้อยมั้ง
อืม
แล้วสมัยก่อนเขาก็ใช้เป็น Watch Tower ไว้ไว้ดูไฟไหม้อะไรเงี้ยในเมืองอะไรเงี้ย
ที่ซูริกเนี่ยมีโบสถ์หลักๆด้วยกันถึงสามที่
อืม
อันนี้เป็นที่แรกเท่านั้น แวะกินกาแฟกันก่อน คือวิวนี้มันมันแบบ โบสถ์ประจำเมืองหงเก้าอี้เขาอะมันจะมีที่นั่งอุ่นๆน่ะเป็นขนสัตว์แล้วก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ
What you up to? Can I have a minute of your time? You want me to turn my heel and forget you? All I know, it can't be done.
เราจะเดินข้ามสะพานนี้ไปเพื่อไปที่โบสถ์นี้ค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่เรียกว่าเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของซูริกนะคะ ก็คือ Grossmünster ค่ะ
All I know, it can't be done. I'm only asking once, would you let me take a minute of your time? You might just be surprised at where it gets you. All I know, I'm in it for the ride. But you don't care if you
ออกมาจากโบสถ์กันแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง อันนี้ก็จริงๆ กลายเป็นว่าต่างกับอันแรกที่ไปเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เป็นโปรเตสแตนต์เหมือนกัน ฝั่งคาทอลิกอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเสาอะจะแกะสลักทั้งเสาเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะแบบหัวบนเสาอยู่นิดนึง แต่ว่างานเขาละเอียดแล้วก็วิจิตรไม่ได้ต่างกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากเพราะว่าเราเข้าไปเจออีเวนต์พอดีนะคะ เขาจัดอีเวนต์อยู่ที่ชั้นใต้ดินดูมีความร่วมสมัยนะ คือเข้าใจเลยที่พี่บอมบอกว่าโปรเตสแตนต์เหมือนมันเกิดมาหลังแคทอลิกอะผสมผสานระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่ได้
คือถ้า ถ้าเรียก
ฝนก็ยังไม่หยุดตกอยู่ดี เราก็ตัดสินใจว่าเราจะมาที่นี่ค่ะ ซูริก Lake นะคะ รู้ไหมว่าซูริกเนี่ยไม่ใช่เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซูริกอะค่ะ เขาเป็นเหมือนศูนย์กลางของการคมนาคมนะคะ ซึ่งมีสนามบินตั้งอยู่ที่นี่ แล้วก็รถไฟแบบสถานีใหญ่มากๆตั้งอยู่ที่นี่อะมันเหมือนกับว่าถ้ามาจากประเทศอื่นหรือหลายๆเมืองส่วนใหญ่มันจะต้องมาแบบ transit ที่นี่ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย เพราะว่ามีธนาคารแล้วก็สถาบันทางการเงินใหญ่ยักษ์หลายๆที่นะคะ ที่มาตั้งอยู่แล้วที่นี่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่คุณภาพชีวิตดีที่สุด คนรวยที่สุด แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหภาพยุโรปเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ขอไปเล่นกับน้องนกก่อนนะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนนกมองหน้าเลย
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better off, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off.
ทุกคนคะวันนี้เราจะขึ้นเขาลิกิกัน
And baby.
ดูจากพยา กรณ์อากาศมาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยริกิตอนเช้าอาจจะมีฝนตกปรอยๆบ้าง แต่ว่าช่วงบ่ายเขาบอกว่าจะเป็น sunny ผสมกับ cloudy นะคะก็ยังดีกว่าฝ้นตก
เย
ขึ้นเอ่อเรือไปนะคะ รอบ สิบโมงสิบแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่ที่หนึ่งในเมืองค่ะ ที่หนึ่งในแลนด์มาร์คที่ถ้าเกิดว่ามาลูเซิร์นต้องมา ที่นี่คือ Lion Monument นะคะ หรือว่าอนุสาวรีย์สิงโตนะคะจำช่วงปฏิวัติทางฝรั่งเศสอะที่มีปฏิวัติพระราชวังตุยเลรีได้ปะทางรัฐบาลของฝรั่งเศสอะเขาก็จ้างทหารสวิสประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นาย เพื่อมาช่วยปกป้องพระราชวัง
อืม
แล้วก็ช่วยคุ้มกันเหมือนคนของราชวงศ์ในการแบบลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาก็คุ้มกันแบบคนในเออราชวงศ์ลี้ภัยสำเร็จหมดแล้วนะ ตอนนั้นคือคนไม่เหลือละแต่ยังเหลือวังอยู่
อืม
ทหารสวิสอะก็เลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อป้องกันวังให้ปลอดภัย เหตุการณ์นั้นน่ะมีทหารเสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ นาย รวมถึงมีบางส่วนที่เสียชีวิตจากการปกป้องพระเจ้าหลุยที่สิบหก
อืม อืม
ในการลี้ภัยด้วย
อืม
เออซึ่งคนสำคัญที่ที่จะต้องปกป้องให้ให้ลี้ภัยได้เนี่ยคือพระเจ้าหลุยที่สิบหกกับพระนางมารีอองตัวเนตทางรัฐบาลของฝรั่งเศสก็เลยมาทำสิ่งนี้เพื่อมอบให้แทนคำขอบคุณของทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เป็นหินแบบหน้าผาหินหมดเลยนะแล้วเขามาแกะสลักแล้วมันมันไม่ได้ง่ายนะ
อืม อืม เป็นงานที่สวยเนาะ
แล้วมันเป็นชิ้นใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะเป็นการแกะสลักที่สื่อถึงอารมณ์ออกมาได้หมดเลยอะหอกปักอยู่ที่ตัวแล้วโล่คือแบบนอนกอดไว้อะเฮ้ยเธอเราเจอสิงโตเจอสิงโตเจอสิงโตแล้วสิงโตสิงโตสิงโต
I'm gonna tell you that I love you.
ตอนนี้นะคะเราอยู่บนเรือแล้วซึ่งวิธีการเดินทางไปเมาลิกิเนี่ยเราจะนั่งเรือนะคะจากเอ่อที่ลูเซิร์นข้างหลังจะเป็นสถานีรถไฟแล้วก็จะมีเป็นท่าเรือนะคะเราก็จะนั่งท่าเรือเนี้ยไปลงที่วิสเนานะคะแล้วก็จากวิสเนาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ลิกิกัน
I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go.
นี่อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศดีมากค่ะฝนไม่ตกแล้วก็อากาศกำลังแบบเย็นสบายไม่ถึงกับหนาวมีสิ่งหนึ่งที่เอามากันแดดค่ะจะมีแดดไม่มีแดดก็ตามถ้าไม่มีแดดไม่ได้แปลว่าไม่มี
อะไรอ่ะ
ยู วี ยู วี เนี่ยมันสามารถทะลุผ่านก้อนเมฆลงมา ยู วี อ่ะจะทำลายผิวแบบสุดๆเลยพี่คือมันจะทำให้เกิดฝ้ากระมันจะไปทำลายคอลลาเจนที่ชั้นผิวหนังทำให้หน้าแก่แต่ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยคือสามารถทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้เลยนะอย่างวันเนี้ยเราอ่ะจะขึ้นไปที่เออภูเขาหิมะใช่ไหมอันเนี้ยคือหนักสุดๆเพราะปกติแล้ว
ทำไมอ่ะ
ยู วี มันจะลงมาจากข้างบนฟ้าใช่ปะแต่พอมันเป็นหิมะ ยู วี มันจะสะท้อนจากพื้นเด้งเข้ามากระทบหน้าเราด้วย เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่า ยู วี อ่ะมาจากทุกทิศทุกทาง SpectraBAN อันนี้เป็นกันแดดเวชสำอางก็จะปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ทั้งจากการดูดซับสะท้อนแล้วก็กระจายของ ยู วี นี่ค่ะ สูตรที่เฟิร์นใช้นะคะ เป็น SpectraBAN Sensitive เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก อันนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้เพราะว่าเขาไม่ใส่สีไม่ใส่พาราเบนไม่ใส่น้ำหอมด้วยค่ะเขามีความชุ่มชื้นมากๆเลย ป้องกันพวกเวลาเราผิวแห้งอย่างเนี้ยขึ้นเขาอ่ะผิวมันน่าจะแห้งใช่ปะเราก็ต้องการการเติมความชุ่มชื้นกัน ยู วี ได้ด้วยนะคะ สามารถเติมหลังแต่งหน้าได้เนาะเราก็เลยแบบพกมาก็จะไม่ทิ้งคราบนะคะ ไม่อุดตันด้วย สามารถซื้อได้ที่วัตสันโลตัสแล้วก็พวกร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะซื้อทางออนไลน์ก็ได้ อันนี้นะคะ อย่าลืมไปหาซื้อพกมาด้วยนะ
I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. I'm gonna tell you that I need you. I need you every day. You'll get weary.
ลงจากเรือแล้วนะคะ แล้วก็ทางจะขึ้นไปริกิเนี่ย เดินจากเรือมาแค่นี้เท่านั้นเราก็จะขึ้นรถไฟสีแดงแล้ว
I've tried, written down the words to say. It is time. I've been waiting five days to explain
ทาง ที่รถไฟขึ้นไปริกิอ่ะมันสวยมาก
how you make.
แต่ด้านที่สวยอยู่ทางซ้ายนะคะ เมื่อกี้อ่ะลงเรือปุ๊บเป็นไงล่ะ มัวแต่แบบหูเรือสวยจังเลย ว้าวกัปตันเท่จังเลย ก็เลยอยู่ถ่ายรูปตรงหัวเรือนานมากกลายเป็นว่าทุกคนก็จับจองด้านซ้ายไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แต่มองเห็นวิวสวยๆจากไกลๆจากทางฝั่งขวานะคะ หลังจากลงเรือแล้วรีบวิ่งมาที่รถไฟนะคะ แล้วก็จับจองที่นั่งด้านซ้ายด่วนค่ะ
I've been waiting five days to explain
วันนี้คือหมอก
how you make me feel inside.
แบบ สุดๆไปเลยจ้า ภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าภาษาของเขาเนี่ยจะมีเพศของสิ่งต่างๆนะ ซึ่งภูเขาอ่ะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะเป็นผู้ชายหมดเลย เพราะว่ามันคือความกำยำความแข็งแรงนะคะ แต่มีภูเขาเดียวที่เป็นเพศหญิงนะคะซึ่งก็คือที่ริกินั่นเอง
เป็น ค่ะ
ริกิได้ฉายาว่า
ค่ะ
Queen of the Mountain ราชินีแห่งขุนเขา
ราชินีแห่งขุนเขา
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all Goes away. The things I plan, the things I would say. Now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do.
ประทับใจมาก สวยมาก
You, ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hair, the words goes away. What I am trying to do is say I love you. You don't know how I shiver
ทุกคนคะเรากำลังจะกลับไปที่ลูเซิร์นแล้วนะคะ
inside.
ก็ขามาเนี่ยเรานั่งเรือนะคะ จากลูเซิร์นไปลงที่วิสนาวแล้วก็ขึ้นรถไฟสีแดงนะคะ จากวิสนาวขึ้นมาที่ริกิ แต่ขาลงเนี่ยเราจะลงอีกทางนึงเพื่อให้วิวที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ขาลงจากริกิเนี่ยให้ขึ้นรถไฟสีน้ำเงินซึ่งจอดข้างๆกับสีแดงเลยนะคะ ไปลงที่อาร์สโกดาวนะคะ แล้วก็จากอาร์สโกดาวเนี่ยเราก็จะนั่งรถไฟกลับไปต่อที่ลูเซิร์นค่ะ
You don't know how I shiver inside. Doesn't show, but my nerves are inside out.
กลับมาถึงลูเซิร์นแล้วนะคะ
It's
สองวันที่ผ่านมาที่อยู่ลูเซิร์นก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าฝนตกทุกวันทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเย็นวันสุดท้ายของลูเซิร์น ลูเซิร์นก็ใจดีกับเรามากเลย ที่ให้วิวนี้กับเรามาค่ะ
But then out of the blue, who strolls down the boulevard but you? Your place is closer than mine. Why don't we go there and have some more wine? 'Cause life is for living. Let's see where this all might lead.
เราจะขึ้นเขาทิตลิสกันนะคะ เราขึ้นรถไฟค่ะ ไปลงที่แองเกิลเบิร์ดก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดมกราแล้ว พรุ่งนี้จะวันปีใหม่แล้ว
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.
ถึงแองเกิลเบิร์ชแล้วนะคะ ซึ่งจากแองเกิลเบิร์ชเนี่ยเราลงรถไฟมาใช่ไหม แล้วก็ก่อนที่จะออกมาข้างหน้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีที่ให้เราซื้อตั๋ว ซึ่งถ้าเราโชว์ว่ามี Swiss Pass เนี่ยเราก็จะได้ลดราคานะคะ ห้าสิบสี่ ฟรังต่อหนึ่งคนนะคะ แต่ว่าอย่างเมื่อวานที่เราไปริกิเนี่ยแบบไปกลับทั้งหมดคือฟรีนะคะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นกระเช้าต่อ จะเดินไปก็ได้ หรือว่าเราจะนั่งรถบัสจากข้างหน้าสถานีรถไฟก็ได้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้น cable car แต่แบบคนเยอะมากแบบเยอะแบบเยอะมากๆ เพราะว่าวันนี้อากาศดีเนาะ แล้วก็คนก็เลยมาเล่นสกีกันนะคะ
Someone else, no one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
It's just what I do when I'm out so.
ทุก คนคะจะบอกว่าในที่สุดเราก็มาถึงยอดเขาทิตลิสจนได้กว่าเราจะขึ้นมาถึงบนนี้เฟิร์นว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่ากับการต่อแถวขึ้นกระเช้าทีละขั้นทีละขั้นเลยอย่างเงี้ยเลยทำให้แบบใช้เวลานานมากเลย คือถ้าเกิดว่าใครมาวันที่อากาศดีๆเนี่ยก็อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆนะคะ ในการที่จะต้องต่อคิวสำหรับคนที่จะมาเล่นสกีที่นี่นะคะ
Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when
เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ Cliff Walk กันนะคะ
no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars.
พี่เขากลัว ตอนนี้อยู่บนอะไรนะ ลืมเลยพูดไม่ถูกเลยอะโอ้ยมือสั่นหมดเลย น่ากลัวมาก
Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now.
กำลังลงแล้วนะคะ จะบอกว่าข้างหลังเนี้ยคือทะเลสาบ แต่ด้วยความที่มัน <laughs> ขาวโพลนหมดเลยนะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งด้วย เราก็เลยจะไม่ได้ลง station นี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมาในฤดูอื่นแล้วมันแบบสวยอย่างเงี้ยก็ลงได้นะคะ ลงแล้วก็เดินไปถ่ายรูปก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นกระเช้าอีกรอบก็ได้นะ
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue,
เมื่อกี้ไปกินร้านอาหารโปรตุเกสมาอร่อยมาก อ่านชื่อร้านไม่ออกนะคะ แต่เขียนไว้ให้ตรงนี้แล้วนะ ก็มันเป็นอาหารที่อร่อย แล้วก็ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆในสวิตเซอร์แลนด์ก็คือตามไปกินได้อร่อยมากค่ะ ส่วนตอนนี้อยู่ที่งาน Ice Magic นะคะ ก็เป็นงานที่เอ่ออินเทอร์ลาเคนเขาจะจัดในตอนช่วงปีใหม่ ซึ่งก็จะจัดตรงลานใหญ่ๆอะค่ะ ที่ปกติเราจะมีกิจกรรมอย่างเช่นพวก paragliding อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพอช่วงปีใหม่เขาก็จะเนรมิตตรงนี้เป็นลานไอซ์สเก็ตใหญ่ๆ นี่เป็นแค่ vlog แรกของทริปเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเรายังมีอีกหลาย อี พี เลย เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Bivoyage ไปเรื่อยๆเลยนะ บ๊ายบาย ไป แล้ว
Growing up is just a trap. Don't it seem like a drag? Like Putting all of your joy in a big brown bag. I won't listen to any of that jab. No, I'll never grow up.
I'll never grow up.
Growing up is just a big fat trap. I take pride in never working a day.